อ่ากลับเข้ามาสู่มูเฟสกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีปุตตะทุกท่านนะคะ
ปุตตะคือผู้ที่เข้ามาใหม่
อ่าแล้วก็ถ้าเกิด
โอเล่นยากเลย โอเล่นยากเลยเนี่ย
<laughs> สวัสดีปุตตะทุกท่านที่เข้ามาใหม่เขามีโอตะกันไงแต่เรามีปุตตะเออแฟนใหม่ของเรานะคะสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาใครที่มีคำถามส่งมาเลยนี่มีมาแล้วนะคะทาง สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด มี plan จะขายรถเดิมแล้วออกรถใหม่จะดีไหมคะ
ครับ อ่ามาดูกันซิว่าจะดีหรือไม่ดี
เข้ามาทางสี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ
โอ้ถามเรื่องรถไพ่เรื่องรถก็ขึ้นมาเลยนะฮะ
เออ
สหัสชะสหัสชะนะครับ ก็คิดว่าน่าจะดีนะฮะ น่าจะดีเพราะว่าไม่ได้ตกภพเสีย
อือฮึ
นะครับผมขายรถมาอ่าขายรถคันเดิมก็น่าจะขายได้ แล้วก็รถคันใหม่นี่ก็น่าจะซื้อได้ด้วยนะครับผม
อือฮึ อ๋อหรือเขาบอกว่าหรือกลัวจะเป็นภาระมากกว่าเดิมคุณพา
เอ่อภาระเหรอมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
อืม
เออถามว่าจะผ่อนไหวไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไหวสิ ไหวสิเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูภพการเงินนิดนึง กระดุมพระ ปัตตานี แล้วก็ อริโอ ชักจะกำกึ่งเลยนะ ถ้าถามถ้าถามว่าจะเป็นภาระมากกว่าเดิมมันจะกำกึ่งแล้ว
อันนี้ตีความแบบไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้จับยามนะแต่คือรถเก่าอ่ะอาจจะผ่อนหมดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วรถใหม่ซื้อมาเราก็ต้องเริ่มผ่อนใหม่มันก็แน่นอนไหมมันก็ต้องเป็นภาระเพิ่มขึ้น
ไม่รู้ครับถ่ายเท่าที่ถาม
อืม
นะฮะถ่ายเท่าที่ถามจะเป็นภาระมากกว่าเดิมไหมเอาเป็นว่าโอเคมันอาจจะมีเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับแต่ว่าคุณก็มีปัตตานีของคุณอ่ะคอยช่วยอยู่
อืม อ่ามีคน support อยู่
นะครับผม อ่าถ้ามีแฟนก็หมายถึงแฟนนั่นแหละ
ค่ะ
ก็จะช่วยกันนะครับ
อ่าคุณ แอปเปิลนะคะคุณปุณณภาบอกว่าเบอร์ที่เปลี่ยนให้พ่อใหม่มีพ่อใหม่พ่ออ๋อเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้พ่อแล้วกันเนอะอย่าเป็นพ่อใหม่
ครับ
<laughs> เปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้พ่อมีห้าห้าค่ะดีมากค่ะผู้ใหญ่ใช้ห้าห้านะจะทำให้สุขภาพอะดีแล้วจิตเขาสงบด้วย
ครับผม
อืมเกิดยี่สิบสิงหา สองห้าหนึ่งหนึ่งอยากรู้โชคชะตาถามมาใหม่ได้ไหมอะ
ชื่อโชคมงคลโคตรโสภา
ชื่อโชคมงคล โคตรโสภา อ๋ออันนี้ขอเก็บไปเป็นดูให้สัปดาห์หน้าเนาะอันนี้เดี๋ยวฝากพี่โปรดิวเซอร์ช่วยเก็บไว้หน่อยนะคะว่าเขาชื่อนี้เอออย่างเงี้ยถ้าเกิดจะต้องการให้ดูชื่อนะคะก็ขอขอวันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อกับนามสกุลและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูให้นะคะในรายการเพราะขอเวลาคำนวณชื่อเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับพี่เธอเลยเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่มีผลกับตัวเรามากที่สุดนะคะอันดับสองคือฮวงจุ้ยอันดับสามคือตัวเลขต่างๆนะคะ
ครับ อ่า อ่าเอานี้ก่อนบ้านเลขที่นะฮะ สี่สิบสามทับสี่สิบสี่
ผู้หญิงวันอาทิตย์ทำอาชีพค้าขายดีนะ
อาชีพค้าขาย อ่า
ชื่อดีไหมคะจากคุณส้มนะคะ
คุณส้ม ครับ
ถ้าเป็นบ้านหลังเดียวคือบ้านหลังเนี้ยถ้าค้าขายนะเอ่อเป็นบ้านราหูนะคะเป็นเป็นบ้านราหูถ้าอยู่เป็นหมู่บ้านนะจะถือเป็นบ้านราหูแต่ถ้าเดี๋ยวนะเจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่สิบห้า สิบห้าแต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะจะเป็นบ้านเลขที่หกจะเป็นบ้านปาร์ตี้บ้านที่มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยดีทั้งคู่นะคะผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่อยากบอกอยากย้ำอีกรอบนึงเนาะว่าบ้านทุกหลังดีหมดอยู่ที่ว่าเราจะอยู่บ้านหลังนั้นอย่างไร
อืม ใช่
บ้านหลังนี้นะคะถ้าเป็นบ้านเดี่ยวแบบว่า บ้านเลขที่สี่สิบสามข้างหน้าเนี่ยมีแค่เราหลังเดียวนะคะก็พยายามทำให้บ้านมีกลิ่นหอมๆเอาไว้แล้วก็ถ้าปลูกไม้เลื้อยสีขาวได้จะดีจะช่วยส่งเสริมเรื่องของการค้าการขายเป็นบ้านที่ค้าขายแล้วดีมากจะมีการกินการแบบปาร์ตี้กันอยู่ตลอดอะเป็นบ้านที่มีความสุข
ครับ
นะคะเป็นบ้านที่มีความสุขทั้งแบบในแง่ของการใช้ชีวิตแล้วก็ในแง่ของการทำทำงานแต่ถ้าเป็นหมู่บ้านแล้วของคุณคือสี่สี่จะมีโชคลาภดีนะคะแต่ต้องระวังพวกปลวกมอดตาขาบ
อืม อืม
ต่างๆนานาที่จะเข้ามาในบ้านได้ง่ายเพราะว่าเป็นบ้านราหูเขาจะชอบมืดๆนะคะก็ในจุดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เป็นจุดอับอะค่ะ
ครับ
จุดอับทางเดินบันได ข้างหลังบ้านติดไฟโซลาร์เซลล์ติดอะไรไว้อย่าให้มีจุดอับที่เป็นแสงมืดเยอะนะคะ
อ่า
จะอันตรายอันนี้ก็เข้ากับทั้งหลักฮวงจุ้ยทั้งหลักเลขศาสตร์และรวมถึงหลักวิทยาศาสตร์ด้วยในความปลอดภัยนะคะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องต้นไม้ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับต้นไม้เข้ามาไง
อืม อ่า
นะ
เมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวเรื่องของฮวงจุ้ยไม้เลื้อยเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์กบจะบอกแต่มาดูเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ในบ้านกันก่อนว่าโบราณเนี่ยเขาห้ามปลูกต้นนี้และเขาชอบให้ปลูกต้นนี้อ่ะมีอะไรบ้างมาถึง ต้นไม้ที่พี่เธอชอบเป็นอันดับหนึ่งเลยก่อนก็คือลั่นทมนะคะ
นั่นก็คือโอ้โห
หอมเอ่ยหอมดอกลั่นทมชอบมาก
อ่ะอ่ะอ่ะแฟนรายการบอกเกิดไม่ทันเพลงนี้
นะคะ เออ
นะฮะลั่นทมหรือว่าลีลาวดีฮะ
แต่ก่อนพอบอกว่าชื่อลั่นทมไม่ให้ปลูกในบ้านเพราะมันระทม
ครับ
มันจะเป็นระทมพอเปลี่ยนเป็นลีลาวดีทุกหมู่บ้านหรูๆมีหมดอยู่ที่ชื่อ
ส่วนใหญ่อะเขาจะปลูกในวัดไง
อ่า
ลั่นทมอะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลักที่เขาห้ามอยู่ถ้าตามหลักที่เราเรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์ด้วยนะคะ เขาว่าลั่นทมเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ที่มีวิญญาณ
ใช่
จะมีวิญญาณอยู่จะทำให้ผูกพันกับคนในบ้านถ้าวิญญาณนั้นดีก็ดีไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะเจ็บป่วยตลอดแล้วก็บางบ้านก็เหมือนบางบางบ้านก็จะถึงแก่ชีวิต
เขาเรียกว่าเป็นไม้สื่อวิญญาณ
วิญญาณและเรามี
นะครับอย่างเช่น ลั่นทมหรือชวนชมอย่างเงี้ย
อ่าต้นไม้
เขาจะไม่นิยมปลูกกันนะถ้าตามหลักฮวงจุ้ยนะเขาจะไม่นิยมปลูกกันเพราะว่ามันเป็นไม้ที่สื่อวิญญาณ
ไม่ปลูก ใช่
ถ้าที่บ้านมีคนท้องนะฮะ แบบตั้งครรภ์อยู่นะฮะ ดีไม่ดีนะ
โค่น
อาจจะมีวิญญาณน่ะที่เป็นพวกขาจรน่ะ
อืม
เข้ามาเลยก็ได้
แต่
นี่เป็นความเชื่อของโบราณ
เราด้วยความที่เรายังไม่รู้มาก่อนพอเราไปเรียนปุ๊บบอกอ้าวถึงว่าป่วยกันออดๆแอดแอดตลอดเพราะเป็นเป็นไม้วิญญาณ แต่เขาก็มีวิธีการแก้นะคะก็คือมีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งก็คือทำ เอ่อรางน้ำอะล้อมรอบเอาไว้
อืม
อ่าเพื่อไม่ให้วิญญาณเขาออกมาจากไอ้ตรงรอบรางน้ำตรงนั้น
ครับ
กับวิธีที่สองนะคะก็คือเอ่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเลยว่าไปเกิดซะแต่ถ้าจะอยู่ก็ขอให้อยู่ดีๆนึกออกไหมคะว่าแบบเราเราขอให้เขาอยู่เพื่อปกป้องเราหรือสามโค่นทิ้งจะดีที่สุดแต่ด้วยความที่เราปลูกเขามาตั้งแต่ต้นสิบกว่าปี เราไม่โค่นเรารักเขาเราก็เลยไม่ได้ทำรางน้ำหรืออะไรแต่เราไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเออดีขึ้น
อืม
สถานการณ์เรื่องสุขภาพดีขึ้นจริงๆอันนี้นะอันนี้เป็นความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยแล้วก็เป็นตามหลักฮวงจุ้ยต่อมาค่ะ
อืม
กล้วยอ้อยอ่าเป็นอาหารของดิฉันไม่ใช่
ครับ อุ๊ย แต่ตามต่างจังหวัดเขาก็ปลูกกันนะ
นะคะ
อย่างกล้วยเนี่ย
<laughs> ปลูก
เออ
กรุงเทพก็มีกล้วยอ้อยเนี่ยสังเกตไหมมันจะเป็นไม้ที่เขาแบกตอนแห่ขันหมาก
ใช่
โฮโอยโอยโอยโออ้าวไม่ใช่อันนั้นบวชหิวหิวหิวเหรอไม่ใช่ต้นกล้วยกับต้นอ้อยเนี่ยนะคะในโบราณเราต้องนึกถึงว่าในโบราณก่อนต้นกล้วย
ฮิ้ว
กับต้นอ้อยเขาจะแบกมาและมักจะเป็นต้นที่มันพร้อมเอาไปปลูกนะคะและก็ทุกบ้านเมื่อก็ต้นกล้วยต้นอ้อยแบกขันหมากไปแล้วเขาจะไปปลูกพอดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเราตั้งท้องประมาณ
ครับ
เก้าถึงสิบ เดือน
อา ใช่
แล้วแต่ก็แล้วกล้วยกับอ้อยอ่ะมันจะมีอายุในการเก็บเกี่ยวประมาณ แปดถึงเก้า เดือน
อา
ในช่วงนั้นอ่ะมันจะออกดอกออกผลถ้าสมมุติว่าคุณท้องทันทีที่ ที่คุณแต่งงานคุณก็จะสามารถกินกินกล้วยแล้วเอาอ้อยอ่ะมาทำน้ำตาลทำขนมได้เพราะว่าอ้อยอ่ะมันมันไม่ได้มีแบบว่าสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ได้มีน้ำตาลทรายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์และเป็นเป็นสิ่งที่กินและบำรุงร่างกายได้ดีโดยเฉพาะน้ำอ้อยก็ช่วยให้ชื่นใจกล้วยนี่ก็ไม่รู้จะประโยชน์เยอะไปขนาดไหนเยอะมากจริงๆ
ครับ อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะแบบว่าคุณไม่ได้ท้องตอนนั้นหรืออะไรต้น ต้นกล้วยต้นอ้อยมันก็ยังออกดอกออกผลอยู่ตลอดอย่างนั้นจนกระทั่งพอมีลูกก็เลี้ยงลูกด้วยกล้วย
มันเป็นอาหารเด็กอะ
ผลไม้ที่แบบว่าอุดมด้วย ธาตุอาหารเยอะมากคือกล้วยน้ำว้าเอาไว้ขูดให้เด็กกินตอนหกเดือนขึ้นไปนั่นคือภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของคนโบราณ
ครับ เออ ใช
เขาจึง่ให้มีต้นกล้วยต้นอ้อยในขบวนขันหมากนะคะ
อา ครับ
ต่อมาต้นโพค่ะ
โอ
ต้น้โพนี่คือแบบว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะคะต้นต้นศรีมหาโพธิ์ต่างๆนานาบ้านไหนมีต้นโพ วัดไหนมีต้นโพ ก็จะเป็นแบบร่มโพร่มไทรแต่ห้ามปลูกในบ้านโดยเด็ดขาด
จ้ะ
เขาบางคนก็จะบอกว่าต้นโพต้นไทรเนี่ยห้ามปลูกในบ้านเพราะว่าจะมีวิญญาณมีผีมามาอยู่อาศัยนะที่บ้านเราก็เคยขึ้นมาแต่เราก็ดึงทิ้งเพราะว่าแต่เราอ่ะไม่ได้เราอ่ะไม่ได้เอ่อเชื่อว่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณหรืออะไรแต่เหตุผลที่แท้จริงนะคะที่ต้นโพต้นไทรไม่ควรปลูกในบ้านเพราะว่ารากมันค่ะระบบรากของต้นโพอ่ะต้นไทรมันใหญ่มากมันจะไปแซะแล้วทำให้บ้านอ่ะพัง
ครับ
ทำให้รั้วพังได้อันนี้คือสิ่งที่โบราณเขาก็เลยห้ามปลูกต้นโพต้นไทรในบ้านอย่างที่บ้านมีเป็นต้นไทรแบบไทรดัดนะคะก็จะต้องปลูกอยู่ในอ่างแบบเป็นโอ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันรากมันชัยออกไป
อ่า ใช่ เอ่อคุมมันไว้
อ่าเพื่อแบบนั้นเพื่อมันก็เลยจะเป็นไทรแคระเพราะมันสวยอะไรแบบนี้นี่คือ
แต่ต้นโพนะเขาไม่นิยมปลูกกันหรอกมันใหญ่จริงๆใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มากเออแล้วแล้วมันก็จะแบบว่าไม่มีที่เดิน
ใช่
นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาฝากแต่เมื่อกี้บอกว่าบ้านเลขที่หกมีบ้านใครบ้านเลขที่หกไหมรวมกันเราได้หกเนี่ยถ้าคำแนะนำทางด้านเลขศาสตร์เขาแนะนำว่าควรจะปลูกไม้เลื้อยสีขาวแต่ไม่ให้ไปพันรั้วนะ
นะฮะ อืม ครับ
ให้ให้ปลูกแบบว่าเราจะมีแบบพวกกรงต้นกรงกุหลาบเนี่ยให้ปลูกแล้วก็ให้เป็นไม้เลื้อยสีขาวจะทำให้เงินดีเรียกแบบเรียกแบบว่าพอไม้เลื้อยสีขาวมันจะหอมๆก็จะเรียกเงินเรียกทองเรียกเสน่ห์เข้าบ้าน
อืม แต่ในทางฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีนะ
ยังไงคะทำไม
ถ้าพูดถึงเรื่องของไม้เลื้อยเนี่ย
เพราะอะไรคะ
ไม้เลื้อยหรือว่าแบบเอ่อบางคนนี่ชอบปลูกประมาณว่าอารมณ์ประมาณต้นต้นอะไรนะ ที่มันที่มันลามขึ้นไปบนกำแพง
เนี่ยนี่เลยตามนี่เลยพวงชมพ
เออเออเออ
ูต้นอะไรต่างๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะหลายๆคนอาจจะชอบนะฮะว่าแบบเออมันสวยดีนะ
เออ ครึ้มดี
นู่นนี่นั่นเออมันสวยดีมันครึ้มดีนู่นนี่นั่นแต่ว่าในทางฮวงจุ้ยนะครับไม้เลื้อยลักษณะแบบนี้จะทำให้บ้านหลังเนี้ยมีปัญหานู่นนี่นั่นไม่รู้จักจบจากสิ้น จริงๆ
ประสบการณ์ตรงเคยแล้ว
เออ จะทำให้มีปัญหาแบบทั้งเรื่องเงินเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยแบบวุ่นวายไปหมดนะฮะ
อืม
นะครับ
เนี่ย
ถ้าพูดกันตามหลักของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเอาวิทยาศาสตร์หน่อยเนาะนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่เชื่อเขาจะว่าลงงายวิทยาศาสตร์นิดนึง
<chuckles> โอ้ยฮวงจุ้ยนี่แบบว่าโคตรวิทยาศาสตร์เลย
คือไม้เลื้อยเราจะคุมมันไม่ได้ไง
อ่าแล้วมันจะเลื้อยไปไหนก็ไม่รู้
และพวกนี้มันจะแตกแบบแตกเร็วมาก แตกเยอะมาก
อืม
สุดท้ายแล้วไม่ถ้าคุณปลูกต้นปีสิ้นปีคุณต้องรื้อทิ้ง
ใช่เราเราเคยแล้วแล้วเราก็จะเสียเงินเสียทองแล้ว
จริงๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะไม่ต้องไปปลูกมันหรอก
ยิ่งถ้าคุณอยู่ติดบ้านอื่นอ่ะมันจะไปเลื้อยบ้านคนอื่นเขาอ่ะมันก็จะทะเลาะกัน
ใช่
บางบ้านเขาไม่อยากให้มันมีอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องก็ต้องแบบว่าวุ่นวายแล้วที่สำคัญไอ้ไม้เลื้อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะดกมันจะแน่นถ้ามีงูเงี้ยวเขี้ยวขอไปฝังตัวอยู่เราก็ไม่เห็นอีกนะคะก็
เออ เราก็ไม่เห็นอีก เออใช่ไหม
แต่ถ้าจำเป็นต้องปลูกเช่นปลูกเพื่อเสริมก็ปลูกให้มันพันอยู่ตรงเนี้ยแล้วคอยเก็บอยู่ในอยู่อยู่ในโครงมันอย่าให้มันไปพันรั้ว
ครับ
ให้พันโครงอ่าปลูกพันโครงไม่เป็นไรแต่ห้ามปลูกพันรั้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูดวงความรักกับใครที่ชอบทายฝันจ๊ะ
เออ
เราจะมาดูกันว่าฝันเห็นอะไรจะเป็นเลขอะไรกันดีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ขอบคุณโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิด การันตีรางวัลชีวจิต สี่ ปีซ้อนค่ะ
อ่าสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา